สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทุกคน มื้อนี้ก็ออกอีกแล้วจ้า ออกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ไป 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 แท็กซี่ค่ะ แท็กซี่ มื้อนี้ มื้อนี้เป็นแท็กซี่เนาะพี่น้อง จะพาเพื่อนเพิ่นไปช้อปปิ้งจ้าพี่น้อง เพิ่นบ่มีผู้พาไปเนาะจ้ะ หาผู้พาไปมันยาก ก็เลยรับว่าสิไปส่งเป็นแท็กซี่ให้มื้อนี้จ้ะ เมื่อวานก็แท็กซี่ให้คุณลูก มื้อนี้เป็นแท็กซี่ให้เพื่อน บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะ ทำบุญไป พึ่งพาอาศัยกันเนาะพี่น้อง พึ่งพาอาศัยกัน ผ่อนหนักผ่อนเบากันไป แต่ว่าการมีเพื่อนก็ดีอย่างหนึ่งเด้พี่น้อง มันบ่เหงาดีเนาะ สนุกสุขสนาน สนุกสุขกันไป มีเพื่อนคุยเพื่อนจากะดีแล้วเนาะพี่น้อง เจ้าว่าคือข่อยบ่ ดีกว่าบ่มีเพื่อนเด้ มีเพื่อนมันละม่วนแท้ ไปไสก็ได้เนาะพี่น้อง เอาสู้ๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อนพี่น้องกัน สู้จับมือกันไป เท่านี้ละจ้า สวัสดีค่ะ